ที่ไหนมันมีกี่ตัวครับ
นี่ แล้วก็สองอันนี้ด้วย
สองอันไหนอ่ะสองอันไหนมันอยู่ในน้ำนะอุ้ยนี่ไงนี่ไงตัวที่สองไง
นี่
แล้วก็ตัวที่สามอยู่ไหนล่ะครับเนี่ย
นะ
ตัวที่สามอยู่ไหน
อยู่นี่
ว่ามันซ่อนตัวอยู่ตรงนั้นเนาะ
มันซ่อนอยู่ตัวตรงนั้นนะ
มันทำอะไรอยู่อ่ะหอยอ่ะ
มันก็ลงมาในน้ำหรือเปล่า
แล้วมันทำอะไรอีก มันทำอะไรอยู่มันแข่งกันเดินหรือเปล่า
มันแข่งกันเอง
ตัวไหนชนะนะ ตัวไหนจะชนะนะ ตัวไหน
ตัวนั้น
ตัวนี้ชนะตัวนี้มันตามหลังเขานะ ตัวไหนอยู่ข้างหน้าตัวไหนอยู่ข้างหน้า
อยู่ตรงนี้
เหรออ๋อตัวนั้นอยู่ข้างหน้าเหรอ
ไปอยู่ตรงนี้
อยู่ตรงนี้ด้วย
จะลงน้ำจะลงน้ำแล้วจะลงน้ำแล้ว
บอกให้มันสู้ๆที่ค่อย สู้ๆนะแก
สู้ๆนะจะลงน้ำ นี่ลงน้ำเลย วิ่งลงน้ำเลย
เอา ยุงกัดหรือเปล่าลูก กัดก่อน
มันก็ลงดูมันไหม
มันจะลงรูที่ไหนล่ะมันไม่มีร
เนีู่ย แอบซ่อนอยู่ในน้ำหรือเปล่า
แอบซ่อนอยู่ในน้ำแต่มันยังไม่มีรูเลย มันไม่ใช่ปูนะ ปูมันจะขุดรูอยู่
เนี่ยปลาใส่ข้างบน ปลาตัวลงเห็นไหม
ปลามีไหน
ว่ายน้ำอยู่เนี่ย
อ๋อว่ายน้ำอยู่เนี่ยแล้วตัวมันใหญ่ไหมลูก
ตัวมันใหญ่
โอ้มันจะไปที่ไหนเนี่ย
เนี่ยเป็นหอยทาก
มันหอยทาก <laughs> หอยโข่งลูก
หอยของมันก็จะลงน้ำมันก็ลงได้รู้
กินได้ไหมหอยโข่งอ่ะ
มันไม่กินหรอก
กินได้ไหม
แต่ ไม่กินหรอก
น้องไม่กินเหรอน้องสงสารมันเหรอ
แต่ เอาไหมมันเคลียร์ได้
เอาไหมมาเขี่ยได้เอาไหมเขี่ยอะไรอ่ะ
ไม่เคลียร์ให้ฉันแล้ว
ไม่เขี่ย snail <laughs> โธ่ snail ไหน snail snail มันคือหอยทากนี่มันเป็นหอยโข่ง
เป็นหอยโข่งเคลียร์ได้เนี่ยมันเคลียร์
เหรอ snail อีกไหนยิ้มหวานให้แม่หน่อยสิ ยิ้มหวานให้ทุกคนหน่อยเอ้า อย่าลืมติดตามช่องน้องอะไร
วินวินนะครับ
ครับอย่าลืมกดอะไรด้วย
เช
อย่าลืมกดไลค์อะไร
ก็ชี
ดังๆสิอย่าลืมกด
ไลค์ก็แชร์
ซับ
subscribe
นะ
นะครับ
หันหน้ามาดิยิ้มหวานด้วย สู้ๆ
บ๊ายบาย
แล้วอะไร
แล้ววันนี้มาพบกันใหม่
ว่าเสียงเล็กเสียงน้อยเหลือเกิน
บ๊ายบาย